เล่าข่าวเช้านี้ สวัสดีค่ะ วันนี้ 30 สิงหาคม 2568 เพจ Facebook รง.น้ำตาลแห่งประเทศไทย แจ้งผลการประชุมคณะกรรมการบริหารกองทุนอ้อยและน้ำตาลทรายครั้งที่8/2568 วันศุกร์ที่ 29 สิงหาคม 2568 สำหรับเงินช่วยเหลืออ้อยสด 31 บาทต่อตัน ฤดูการผลิตปี 2567/68 เงินช่วยเหลือค่าตัดอ้อยสด 69 บาทต่อตัน ได้มีการจัดงบประมาณและโอนเงินเข้าบัญชีธกสของชาวไร่อ้อยแล้ว สำหรับเงินช่วยเหลืออ้อยสด 31 บาทต่อตัน จัดสรรวงเงินจากกองทุนอ้อยและน้ำตาลทราย เรื่องอยู่ระหว่างการนำเสนอเพื่อพิจารณา ขอสรุปเนื้อหาสำคัญที่เกี่ยวข้องกับพี่น้องชาวไร่อ้อย ตามที่มีการเสนอเรื่องเพื่อพิจารณา ในที่ประชุมคณะกรรมการบริหารกองทุนอ้อยและน้ำตาลทราย ครั้งที่8/2568 วันศุกร์ที่ 29 สิงหาคม 2568 วาระ 5.4 การจ่ายเงินเพื่อช่วยเหลือชาวไร่อ้อย ที่ตัดอ้อยสดคุณภาพดี เพื่อลดฝุ่น PM 2.5 ฤดูการผลิตปี 2567/68 ฤดูหีบที่ผ่านมา มติที่ประชุม เห็นควรเสนอคณะกรรมการอ้อยและน้ำตาลทราย กอน เพื่อพิจารณาอนุมัติ ตามข้อเรียกร้องของชาวไร่อ้อย ให้ช่วยเหลือตัดอ้อยสดลดฝุ่นจำนวน 31 บาทต่อตัน โดยใช้เงินจากกองทุน OCSF พร้อมแสดงฐานะการเงินของกองทุน OCSF ในระยะยาว และให้กอนหาแนวทางเพิ่มรายได้ให้กองทุน OCSF เพื่อเพิ่มสภาพคล่องทางการเงิน คืบหน้าเงินช่วยเหลืออ้อยสด 31 บาทต่อตันอ้อย